คั่วแมงกะชอนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ Aree ทำคั่วแมงกะชอนอาหารบ้านๆ อาหารพื้นบ้าน แต่บางบ้านเขาก็ไม่ทานนะคะ บ้านไหนไม่ทานก็ขออภัยนะคะ แมงกะชอนไข่เต็มท้องเลย คั่วกินกับส้มตำ กินเล่นก็อร่อยนะคะ กับแก้มขี้เมา ใครเคยทานบ้างคะ ใครอยากทาน ใครเคยทานมาเช อยากทานมาเลยนะคะ เนี่ยมาเที่ยวหา Aree ได้เลยนะคะ มาทานด้วยกัน ใครไม่เคยทานอยากลองก็ได้นะคะ เมื่อก่อน Aree ก็ไม่เคยลองนะคะ คั่วแมงกะชอนพอเพื่อนให้กินแล้วก็ติดใจก็เลยเอามาคั่วเองบ้าง อร่อย คั่วกรอบๆ เดี๋ยวเรารอให้น้ำแห้งก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำมัน อาหารแปลกสำหรับบางท่านนะคะ แต่พื้นบ้านเราทานกันได้ค่ะ ใครเคยทานไหมเอ่ย ทาน อืม เราไม่มีใบเตยใส่นะคะ มีใบเตยใส่ก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่ง บางคนอาจจะบอกว่าบ้านนี้ทำแต่อาหารแปลกๆ มันก็แปลกจริงๆอะเนาะ บางบ้านเขาก็ไม่กิน แต่อย่างเราเราชิมแล้วเราอร่อย เราก็เลยมาลงให้เพื่อนๆดูว่าเออมันอร่อยดีนะ มันๆมีไข่ในท้องด้วย ปกติแล้วอ่ะบ้านเราอ่ะขายหม่าล่านะคะ หม่าล่านี่เราทำน้ำจิ้มเองทำอะไรเองหมดเลยเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาลงให้ดูนะคะ แต่บางทีเราทำคลิปออกมาแล้วไม่มีใครดูเราก็น้อยใจนิดนึงเพราะไม่มีใครรู้จัก Aree เนาะ Aree เพิ่งเข้ามากับยูทูบเบอร์ใหม่ๆแต่อยากลง ให้เพื่อนๆดูว่าวิถีชีวิตของเราแต่ละวันเราทำอะไรบ้างแต่ปกติแล้วว่าทำงานโรงงาน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะกลับไปพักผ่อนที่บ้านต่างจังหวัดที่สิงห์บุรี มีอะไรแปลกๆมาทำให้ดูก็จะมาทำให้ดูนะคะ บางคนทานได้บางคนทานไม่ได้ก็ขออภัยนะคะ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะคะแต่บางคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามากดดู